ไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค และผู้ท้าฝันที่ศิลปินเสริมโชคคุณเก่งสยาม สุ่มเลือกขึ้นมาก็คือ น้องมะปรางจากจังหวัดชลบุรี เธอมีความฝันอะไรที่อยากทำให้เป็นจริง ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อมะปรางค่ะ อายุ 13 ปี อยู่จังหวัดชลบุรีค่ะ ที่บ้านหนูนะคะก็อยู่กัน 5 คนค่ะ มีคุณพ่อ คุณแม่ หนู น้อง แล้วก็คุณยายค่ะ หนูนะคะอยู่ม.2 ค่ะ ส่วนน้องอยู่ป.5 ค่ะ คุณพ่อก็ทำงานคนเดียวค่ะ ขายอะไหล่รถยนต์ ส่วนคุณแม่ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงก็เลยไม่ได้ทำงานแล้วค่ะ ก่อนที่คุณแม่จะป่วย คุณแม่เป็นช่างตัดผม ขายขนม ขายข้าวต้ม แล้วก็รับจัดงานเวดดิ้งค่ะ ก่อนโควิดเนี่ยมีงานเข้ามาหาคุณแม่หลายงานติดกันก็คืองานเวดดิ้ง แม่ก็ฝืนทำงานอดนอนจนร่างกายมันไม่ไหวค่ะ อาการของคุณแม่ตอนนี้นะคะ ก็ต้องคอยกินยาตลอด ทำอะไรก็เหนื่อยง่ายค่ะ เวลาป่วยก็จะเป็นเยอะกว่าคนอื่นค่ะ แล้วก็โดนแดดไม่ได้ด้วยค่ะ รายได้ของที่บ้านตอนนี้ก็น้อยลงจากแต่ก่อนเยอะเลยค่ะ แต่ก่อนก็รายได้เข้ามาเยอะพอสมควร แต่ว่าตั้งแต่โควิดรายได้ก็น้อยลงจนตอนนี้พ่อก็ประกาศขายกิจการแล้วค่ะ คุณพ่อเป็นหนี้ธนาคารอยู่ 4.5 ล้านค่ะ คุณพ่อเนี่ยเอาบ้านไปจำนอง แล้วธนาคารก็บอกว่าให้จ่ายดอกเดือนละ 60,000 แต่ว่าตอนนี้พ่อไม่ไหวก็เลยขอเขาจ่ายเดือนละ 10,000 ค่ะ เงินที่คุณพ่อกู้มาก็เอาไปหมุนเวียนธุรกิจอะไหล่รถยนต์ค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ดีขึ้นเลยค่ะ ชีวิตหนูนะคะ จากเดิมที่เคยเรียนโรงเรียนเอกชน ตอนนี้ก็เลยต้องย้ายมารัฐบาลค่ะ ก็ก่อนย้ายโรงเรียนหนูก็เครียดมาก เพราะว่าค่าเทอมที่โรงเรียนหนูค่อนข้างสูง แล้วก็ พ่อกับแม่ก็ต้องทำงานหนักเพื่อที่จะมาส่งให้หนูเรียนค่ะ ก็หนูก็พยายามช่วยพ่อกับแม่โดยการไปร้องเพลงเปิดหมวก แล้วก็ ไปร้องเพลงที่ร้านอาหารบ้างค่ะ จะได้แบบว่าเก็บเงินไว้จ่ายค่าเทอมค่ะ แต่มันก็ยังไม่พอค่ะ หนูก็เลยเครียดค่ะ หนูก็กังวลว่าค่าเทอมของหนูกับน้องจะเป็นภาระให้พ่อกับแม่ค่ะ ที่สมัครมารายการไมค์หมดหนี้เพราะว่าหนูอยากได้ทุนการศึกษาให้หนูกับน้องค่ะ หนูก็กังวลเรื่องค่าเทอมค่ะว่าคุณพ่อกับคุณแม่จะหาเงินตรงนี้ทันไหม หนูอยากจะช่วยพ่อกับแม่ให้ได้มากที่สุดเท่าที่หนูจะทำได้ค่ะ
มะปรางเกิดมาในครอบครัวที่สบายมากๆเพราะหนึ่งคุณแม่ก็ทำงานได้ด้วยสองคุณพ่อก็มีกิจการวันนี้ที่เขามีปัญหาเพราะมันมีปัญหาแบบช็อกเลย ก็คือพ่อเป็นหนี้ 4,500,000 บาทนี่คือหนี้ปกติธรรมดาที่เอาบ้านไปเข้า แต่หนี้ธุรกิจของบ้านเขาก็คือ80 ล้านบาท ฉะนั้นเขาจะไม่เข้าใจเลยว่าความลำบากที่เป็นแบบคนอื่นมันจะอยู่ยังไงได้แต่วันนี้ เขาเริ่มเรียนรู้ของมันแล้วว่ามันต้องอยู่ให้ได้
ค่ะ
แล้วหนูก็เข้าใจด้วยว่าพ่อกับแม่กำลังลำบากมากๆตอนที่หนูไม่ได้เรียนโรงเรียนเอกชนหนูรู้สึกไงลูก
ความจริงตอนแรกหนูไม่อยากย้ายค่ะเพราะว่า หนูกลัวที่จะต้องเข้าสังคมใหม่ๆค่ะแต่ว่า พ่อกับแม่ลำบากหนูก็เลยยอมย้าย
ก็เลยต้องยอม แล้วพอมันย้ายเขาจริงๆมันทำได้ไหม
ได้
ทำได้ใช่ไหมมันไม่เกินความสามารถของเราหรอก คุณวันนี้คุณพ่อเขาประกาศขายกิจการ ก็ต้องขาย เห็นแล้วก็เอ็นดูแล้วเขาก็เลยไปสมัครตามที่ต่างๆตามรายการ เพื่อที่จะ บอกว่าฉันเป็นหนี้นะฉันมีปัญหานะ แต่ไม่มีใครรับเขาเลยเพราะอะไร
เขามองเข้ามาแล้วเขาคิดว่าหนูชีวิตสบายอยู่แล้วหนู ไม่ได้เกิดมาแล้วหนูแบบหนูลำบากเลยอะค่ะเขาก็เลยไม่รับ
คุณแม่ไม่สบายด้วยใช่ไหมลูกก็เป็นโรคพุ่มพวงก็เลยต้องกินยาตลอดแดดก็โดนไม่ได้อะไรก็ไม่ได้หนาวก็ไม่ได้ เพราะว่าอดทำงานอดนอนทำงาน
ใช่ค่ะ
วันนี้เขาก็พยายามไปหาเงินช่วยเตี่ยกับแม่อยู่โดยวิธีการก็คือไปร้องเพลงตลาดนัดตามอะไรอย่างนี้ใช่ไหมลูก ได้เงินเท่าไหร่
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนเดินนะคะก็เลยได้แค่1,000 2,000
เหรอแล้วถ้ามีคนเดินน่ะ
ก็ได้แค่1,000 2,000เหมือนกันค่ะ
อ๋อได้เหมือนเดิมครับอันนั้นไม่เกี่ยวกับคนแล้วครับโอเคงั้นไม่เกี่ยวกับคนแล้วครับแต่หมายถึงว่ามันร้องแล้วไม่สนุกใช่ไหมมันไม่ค่อยมี
ไม่เป็นไร
ใช่ค่ะ
คนดูใช่ไหม แต่คนก็ยังให้เพราะคนเอ็นดูมะปราง น่ารักนะ แต่นี่เขาประกวดเพลงสากลนะ ตอนที่เขาประกวดเพลงสากลหนูได้ที่เท่าไหร่ของจังหวัดชลบุรี
ได้ที่3ค่ะ
ได้ที่3ของจังหวัดชลบุรี
ของภาคค่ะ
ของภาคตะวันออก วันนี้หนูอยากพูดอะไรกับพ่อกับแม่ที่เหนื่อยมากๆหนูอยากบอกอะไรกับท่านครับ
หนูอาจจะไม่ค่อยได้พูดแต่ว่าหนู รักเตี่ยแล้วก็รักแม่มากๆเลยค่ะก็เชียร์หนูหน่อยนะคะ
เนี่ย นี่รูปหัวใจด้วยนะ
มีหัวใจด้วยนะ
เป็นเรื่องราวที่น่าเห็นใจมากๆครับสำหรับครอบครัวของน้องมะปรางที่ครั้งหนึ่งเคยมีชีวิตที่สุขสบายแต่ด้วยปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นช่วงโควิดทำให้ธุรกิจของพ่อขาดทุนและเป็นหนี้มาจนถึงทุกวันนี้ซ้ำร้ายคุณแม่ยังมาป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ตัวเองอีกด้วย ทำให้ครอบครัวของน้องมะปรางใช้ชีวิตกันอย่างยากลำบากวันนี้เธอจึงเอาความสามารถทางด้านการร้องเพลงมาแลกกับทุนการศึกษาเพื่อแบ่งเบาภาระให้กับพ่อแม่ เธอจะสุ่มเลือกได้ร้องเพลงอะไรในการแข่งขันไปชมกันเลยครับ
เรียมสะอื้น เพลงรักบ้านทุ่งกอดฉันก่อนลานอนฟังเครื่องไฟอายแสงนีออนถนนค้นฝันลูกจ้างเขาสาวโรงงานน้ำตาโนราน้ำตาจระเข้สั่งรักฝากดาวกล่อมลูกสาวนาสั่งแฟนคืนนี้เมื่อปีกลายสาวนครชัยศรีหนู ร้องได้ทุกเพลงไหม
ไม่ค่ะ
เหรอเพลงไหนร้องไม่ได้
ก็นอนฟังเครื่องไฟแล้วก็ถนนค้นฝันค่ะ
นอนฟัง ขออย่าให้เจอนะถ้าพร้อมแล้วเสี่ยงโชคครับ เล็งให้ดีแล้วมะปรางบอกหยุดดังๆ
หยุด
หยุดครับ เพลง สั่งรักฝากดาวโอเคไหม โอเค ยิ้มเลยสั่งรักฝากดาวถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ